อี พี นี้เราจะมาคุยกันเรื่องการทำงานกับนักแสดงและสรุปขั้นตอนของ Production คลิปนี้เราจะพูดถึงการแสดง การกำกับนักแสดง และ วิธีการการจัดการกับปัญหาเฉพาะหน้า รวมถึงสรุปภาพรวมทั้งหมด เพื่อเห็นว่าภาพรวมของการทำงานในกองถ่ายที่สมบูรณ์แบบครับผม การสื่อสารกับนักแสดง การสื่อสารกับนักแสดงคือหน้าที่สำคัญของผู้กำกับ คือหัวใจหลักในการสื่อสารให้ชัดเจนและเข้าใจง่าย เพื่อให้นักแสดงเข้าใจบทบาทและแสดงอารมณ์ออกมาได้อย่างตามที่ต้องการ การสร้างบรรยากาศที่ดี คือการสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลาย และเป็นมิตรในกองถ่าย จะช่วยให้นักแสดงรู้สึกสบายใจและกล้าที่จะแสดงออกได้อย่างเต็มที่ ซึ่งทำให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าครับ การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ในกองถ่ายมักจะมีปัญหาที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเสมอ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอุปกรณ์เสีย สภาพอากาศ หรือความผิดพลาดอื่นๆ ผู้กำกับและทีมงานต้องมีสติ และแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วเป็นระบบ โดยการแก้ปัญหาเราจะใช้การทำงานเป็นทีม ทีมเวิร์คคือหัวใจสำคัญในการแก้ปัญหาในกองถ่าย คิดและแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว เพื่อให้การทำงาน ดำเนินต่อไปได้อย่างไม่สะดุด ในการถ่ายทำเราจะมีการตรวจสอบ footage เมื่อเราถ่ายทำเสร็จแต่ละฉาก เราจะต้องตรวจสอบ footage ทันที เพื่อให้แน่ใจว่าภาพและเสียงที่มีคุณภาพ ดีพอที่จะนำไปใช้ในขั้นตอนต่อไป การถ่ายซ้ำ เป็นเรื่องปกติในกองถ่าย บางครั้งเราอาจจะต้องถ่ายซ้ำหลายครั้ง เพื่อให้ได้ช็อตที่สมบูรณ์ที่สุด ผู้กำกับจะต้องให้กำลังใจทีมงานและนักแสดง เพื่อให้ทุกคน ยังคงมีพลังในการทำงานต่อไป สรุปขั้นตอนของ Production คือการนำแผนที่วางไว้ในขั้นตอนของ Pre-Production มาทำให้เป็นจริง ในขั้นตอนต้องใช้ความรู้เทคนิค และทักษะในการทำงานร่วมกัน กับผู้อื่นอย่างการทำงานเป็นทีม ถึงจะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับผม จาก Production สู่ Post Production เมื่อเราถ่ายทำเสร็จ ผลงานที่จะได้ จาก Production สู่ Post Production เมื่อเราถ่ายทำเสร็จสิ้น ผลงานที่จะได้จะเรียกว่า Footage ซึ่งยังไม่สามารถนำไปใช้ต่อได้ทันที เราจะต้องนำ Footage เหล่านั้น เข้าสู่กระบวนการสุดท้ายคือ Post Production ครับผม ในหน่วยต่อไปก็คือหน่วยของ Post Production ซึ่งเราจะทำการ เรียนรู้กันเรื่องการการตัดต่อ ปรับสี และการใส่ข้อความเป็นต้นเพื่อให้ภาพยนตร์โฆษณาที่สมบูรณ์แบบ พร้อมการเผยแพร่ต่อไปครับผม